ก็สวัสดีนะครับผม อุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องรีดถุงนะครับ เครื่องรีดถุงสำหรับ ปิดปากถุงนะครับง่ายนะครับผมสำหรับซีลถุงปิดปากถุงด้วยความร้อนนะครับ เหมือนกับพวกอะไรอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยปิดปากถุงแบบนี้ครับเนี่ย เป็นรอยเห็นไหมครับร้อนๆเนี่ยปิดปากถุงนี้นะครับผม นะครับสำหรับใช้นะครับ ตัวนี้เป็น มันจะมีตัวขนาดต่างๆนะครับ จะเป็นขนาดที่เขาขายกันก็ 13 นิ้วแล้วก็ 18 นิ้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับเขาขายกันนะครับ ตัวนี้ก็ ถามว่าขนาดดูตรงไหนดูตรงนี้ครับผม ขนาดวัดเอาครับผมตลับเมตรวัดเอา วันนี้ก็มาแนะนำกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับผมไม่ได้ขายนะครับคลิปนี้ ไม่ต้องติดต่อมานะครับ ส่วนราคานะครับ มันก็จะอยู่ที่ 13 18 นิ้วนี่ราคาต่างกันไม่ถึง 100-200 แล้วครับ ราคาก็อยู่ประมาณ 2,500 ครับผม น่าจะเหมาะสม นะครับ ราคาตามความคิดผมนะครับ อย่างอื่นไม่รู้แล้วแต่พวกคุณ นะครับ ใช้ขาเหยียบนะครับ เวลาซีนตึ๊บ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 นะครับ สวิตช์ก็เปิดปิดเปิดได้ นะครับ ราคาจะอยู่ประมาณนี้ครับ 2,500 นะครับ ถ้าเกินไปกว่านี้มันก็จะไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ บวกลบได้นิดหน่อยนะครับผม ตามสถานที่นะครับ แล้วก็ตามแต่ส่วนใหญ่ไม่น่าจะเกินนี้ครับ หรือว่าเกินวะ แต่ราคาที่ผมบอกครับเป็นราคาที่สามารถซื้อได้จริงครับ ไม่ได้บอกราคาโมเมนะครับ เป็นราคาที่สามารถซื้อได้จริงครับ จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับผม ก็วันนี้ก็จากกันไปก่อนนะครับ วันนี้มาแนะนำกันต่ออีกแล้วนะครับ อยากให้ผมแนะนำอะไรก็โพสต์ใต้คลิปได้ครับ นะครับ เดี๋ยวผมว่างผมก็จะแนะนำให้ดูครับ ว่ามันอะไรยังไง หลักๆจะบอก วิธีใช้ต้องไปหากันเอาเองนะครับ ผมไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับพวกนี้ ครับผม วันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตาม ก็สวัสดีครับ